ดีค่ะ วันนี้หนูจะมา ทาย ตัวละครดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่มีผู้รับใช้คือโรบอทค่ะ
เอาครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมีคำถามห้าข้อมาแข่งกันตอบเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะคะ
โอเคค่ะน้องจะขอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าน้องไปรีหัวใจเต้นตุบๆเลยค่ะ กดติดตามช่อง Lipasta ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ากดแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
โอเคข้อที่หนึ่งพร้อมยัง เฮ้ยหุ่นยนต์หัวเราะ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ใคร เป็นผู้ใช้ปานวาลีและเป็นเสาหลัก
กิโย
เออ
กิโย
มะลิตอบถูกครับข้อที่หนึ่ง
ยังกินยกมืออย่างเงี้ยค่ะ
หมดแรงหุ่นยนต์หมดแรง
ใช่ค่ะ
ข้อที่สอง เตรียมพร้อม ตึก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  ใคร ที่มีพี่ชายเป็นเสาหลัก
ใคร เกนยะ
อืดหุ่นยนต์ไม่ตอบหรอครับ
ใครวะ
<laughs> ถูกต้องครับมะลิถูกต้อง มะลิได้สองคะแนนแล้ว
คิดได้ศูนย์คะแนน
ต่อไปข้อที่สาม พร้อมยัง
พอแล้วค่ะ
เฮ้ยตึกตึกตึก ใครที่มีพี่สาวเป็นเสาหลัก
ชิโนบุ
แล้วพี่สาวของชิโนบุชื่ออะไรคะ
คาราเอะ
คานาเอะหุ่นยนต์จะตอบอะไรไหม
ใครวะ
มะลิได้สามข้อ ต่อไปข้อที่สี่นะจะ หมดแล้วเหลือสองข้อเอง
เอาเลย
ตอบเลยเหรอ
อย่าเพิ่งรอก่อน
ยังไม่ได้ถามเลย <laughs> เสาหลักคนใด ที่ใช้ดาบสีแดงเป็นคนแรก
โทคิโท
ตืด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  เหมือนหุ่นยนต์จะช้าสุดๆเลย ต่อไปมะลินี่ได้สี่คะแนนแล้วนี่นะ ข้อสุดท้ายหุ่นยนต์จะตอบได้ไหมนะ ต่อไปเป็นคำถามข้อสุดท้ายนะข้อที่ห้า แย่งกันตอบนะ ข้อที่ห้าข้อที่ห้า นักล่าอสูรคนใด ที่ใช้ลูกตุ้มเป็นอาวุธ
เกียวเม
ติ๊งตองติ๊งตอง
ห้าคะแนนเต็ม
ถูกต้อง เอาโรบอทจะตอบโรบอทจะตอบตอบว่า
ตอบตาม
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 รอคำตอบด้วย สรุปการแข่งขันรอบนี้กับหุ่นยนต์มะลิชนะไปได้ห้าคะแน
หุ่นยนต์ไปเล่นในคลิปกัน
น
ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องมะลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไม่ไปไป อีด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 ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมช่อง Lipasta ด้วยนะคะ และอย่าลืม กดไลค์ที่ด้านบน แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ